อะไรนะคะมันเรื่องราวของการที่บางครั้งน่ะเราพลาดนะคะในโอกาสเยอะแยะมากมายเพียงแค่ตัดสินในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ อย่างกรณีของโควิด สิบเก้า นะคะหลายๆคนก็ตัดสินนะคะว่านี่เป็นสภาวะของการเศรษฐกิจแย่ๆแต่นี่คือโอกาสของอีกคนหนึ่งนะคะดังนั้นการตัดสินกับสถานการณ์ของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันนะคะ เราจึงพลาดสำหรับใครที่ตัดสินในแง่ลบนะคะและจะเป็นโอกาสดีสำหรับใครตัดสินในแง่บวกนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้มันทอจีจี้นะคะบอกเลยว่าเอ่อเรื่องราวของสถานการณ์บนโลกเนี่ยนะคะหนึ่งเหตุการณ์นะคะไม่ได้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันหมดนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่ารายการรายการหนึ่งที่ไลฟ์สดนะคะที่มีการและกล่องสุ่มกล่องละเป็นแสนแต่ก็มีคนซื้อชั่วพริบตาเดียวเงินจำนวนมากมายหลายร้อยล้านอ่ะเป็นร้อยร้อยล้านสามารถที่จะเทเข้าไปหานะคะในเรื่องของรายการตรงนั้นอย่างที่เราเป็นข่าวดังนั้นจะเห็นว่าในเรื่องราวของเหตุการณ์และสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้มีว่าเราจะต้องตัดสินในด้านใดด้านหนึ่งเลยแต่ในทางตรงข้ามนะคะเราเป็นผู้ที่กลมกลืนแล้วนะคะไม่ได้ทำให้จิตเราตกไปท่ามกลางสถานการณ์อยู่กับสภาวะของเราด้วยสภาวะของการที่ เป็นบวกและนะคะมีพลังงานของความที่คิดในแง่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็จะทำให้เรามีโอกาสและก็ไหลลื่นไปตามสถานการณ์ของโลกใบนี้ได้อย่างเช่นนะคะในเรื่องของความหนักแน่นดั่งแผ่นดินน่ะเคยได้ได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะความหนักแน่นดั่งแผ่นดินนะคะความหนักแน่นดั่งแผ่นดินก็คือว่ามีจิตนะคะที่ไม่นะคะแบบว่าลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะหรือจะแยกนะคะเรื่องสองขั้วออกเป็นอย่างชัดเจนนะคะเพราะแผ่นดินนี้คือเป็นหนึ่งเดียวและเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาขั้วต่างๆนะคะขั้วดีขั้วไม่ดีขั้วนะคะบวกขั้วลบขั้วขาวขั้วดำยินหยางอยู่รวมกันอย่างนะคะกลมกลืนเพราะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะดังนั้นถ้าเราต้องอยู่ในท่ามกลางนะคะของการบริหารงานอันนี้พูดถึงผู้ที่จะอยู่ในท่ามกลางการบริหารงานคุณแน่นอนแหละในองค์กรของคุณนะคะแต่ละองค์กรมันก็จะไม่มีใครที่จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวให้คุณควบคุมอ่ะนะคะคนนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งคนนั้นก็จะเป็นอย่างหนึ่งคนโน้นคนนั้นอ๋อสิบอย่างก็สิบสิบคนก็สิบแปดสิบอย่างนะคะถ้าคุณยังอยู่ในสภาวะที่นะคะไม่อยู่ในความหนักแน่นนะคะคุณก็จะลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งก็คือเกิดความนะคะแตกแยกเกิดความนะคะไม่ไม่มีความสามัคคีอันนี้ก็ตัวอย่างเป็นต้นนะคะแล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่มีอีโก้เยอะๆนะคะอีโก้ด้านการศึกษาอีโก้เรื่องของอะไรต่างๆที่คิดตัวว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่นนะคะอันนี้ก็ยิ่งร้ายไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มารังเกียจในเรื่องของนะคะคนอื่นอีกนะคะ อันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ mentor mentor ที่อยากให้ข้อคิดอย่างนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมุมมองของอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะและเป็นมุมมองของการจุดเริ่มต้นของการมามีชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งทุกคนมีเหมือนกันก็คือความบริสุทธิ์ใจนะคะ ก็คือว่ามีความเป็นประภัสสรหรือมีความบริสุทธิ์ตั้งแต่แรกเกิด ดังนั้นจุดเริ่มต้นของทุกคนคือนะคะไม่มีใครนะคะที่จะมา ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายต่อโลกใบนี้นะคะเพียงแต่ว่าช่วงระยะเวลาในการที่เจอนะคะประสบการณ์อาจจะทำให้สภาวะของการฝึกฝนนะคะการซึมซับของจิตอาจจะแตกต่างจาก คนอื่นไป เพราะว่าแต่ละคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน อยู่ในเรื่องราวนะคะวุฒิการศึกษาหรือวุฒิการสั่งสอน ที่แตกต่างกันไป แต่ต้นทุนดั้งเดิมให้ไปตรงดูจุดว่าทุกคนคือมีความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเราเจอสภาวะของนะคะการที่ไม่ได้ดั่งใจการอยู่ในสังคม เราจงต้องนะคะอยู่ในลักษณะของการกลมกลืนนะคะสามัคคีนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปตำหนิผู้ใดนะคะเพียงแค่นะคะมีความใจเย็นนะคะแล้วค่อยๆพิจารณาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังจะให้อะไรกับเราและกำลังให้อะไรกับผู้อื่นด้วยนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะคะคุณจะหมดปัญหาและก้าวเดินต่อไปชีวิตได้อย่างง่ายๆมีความสุขแน่นอน สภาวะของนะคะการที่เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อ่าลูกเป็ดขี้เหร่ของการที่ติดอัตตาตัวตนติดอัตตาตัวตนเป็นเรื่องบทความที่น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าตัวที่เองนะคะไปฟังบทความนี้มาแล้วปิ๊งแวบนะคะเราเลยมาทำคลิปตัวนี้ให้กับพวกเรานะคะและเรื่องราวของการที่นะคะเราใช้ชีวิตนะคะใช้ชีวิตตอนเด็กๆเนี่ยเราสนุกสนานร่าเริงนั่นคือจิตบริสุทธิ์ที่เราลงมานะคะเพื่อเรียนรู้กับโลกใบนี้อย่างนะคะไม่ได้กลัวอะไรแต่ด้วยประสบการณ์นะคะมากไปมากไปมากไปกับคำพูดนะคะที่เราได้รับแล้วบรรพบุรุษของเราหรือคนในครอบครัวของเราไม่ได้มีชุดความรู้ว่าคำพูดทุกคำพูดคือมีพลังอำนาจนะคะที่จะซึมซับเข้าสู่สมองเราและเปลี่ยนพฤติกรรมเราจากที่นะคะมีความ วันนี้นะคะเราจะพากันมา